การเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังช่วยพี่น้องประชาชนที่เชียงรายกันนะครับบริเวณสนามฝึกกองร้อยมณฑลทหารบกที่ 37 ค่ายเม็งรายมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายพลโทอานนท์เพชรดำหัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบกเป็นประธานในพิธีตรวจความพร้อมด้านบรรเทาสาธารณภัยประจำปี 2567 นะครับพร้อมชมการสาธิตการใช้อุปกรณ์ยุทโธปกรณ์และเครื่องจักรต่างๆเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ตลอด 24 ชั่วโมงเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆนะครับเป็นเหตุภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและใกล้เคียงมีลักษณะเป็นพื้นที่ราบลุ่มสลับเทือกเขานะครับตั้งอยู่ในเขตร้อนที่ได้รับอิทธิพลจากมรสุมและพายุหมุนเขตร้อนจึงประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นวาตภัยอุทกภัยดินโคลนถล่มภัยแล้งไฟป่าและหมอกควันเกิดขึ้นเป็นประจำนะครับและยังต้องเฝ้าระวังเหตุแผ่นดินไหวที่มีแนวโน้มอาจจะเกิดขึ้นและทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นครับ